ครับท่านผู้ชม เย็นๆแล้วนะครับโพเพสวยๆนะครับ ขออนุญาต เลือกปลาดุกไปย่างก่อนนะครับ
วันนี้เราจะทำลาบปลาดุก
แหมลาบปลาดุกนี้ของชอบผมเลยนั่นแน่มีว่ายมีว่าย
ไหนอยู่ไหน
ท่านผู้ชม
โอ้ย
มีปลาดุกปลากด นี่ปลาดุกเราจะเลือกไซส์ไม่ใหญ่นะครับ เอาพอประมาณพอวันนี้เอา2ตัวพอวะ
ก็โอเค
2ตัวนะ
ที่เหลือเอาไว้ผัดพริก
ที่เหลือไว้ผัดพริกนะครับท่านผู้ชม
จ้าปลาดุก
ที่เหลือไว้ผัดพริกนะครับ มีปลากด
โอ้โอ้โอ้
ด้วย มีปลาดุก
โหนี่ตัวเบลอเลยอ่ะ
ไอ้นี่
โอ้ยไซส์สวย
นะครับไซส์กำลังย่างนะครับเอาไซส์นี้สัก2ตัว โอเคครับขออนุญาตตักปลาดุกแล้วก็
เออ ทำ
ไปทำน้องแล้วเห็นอีกทีก็อาจจะตอนย่างเลยนะครับย่างใกล้ๆเสร็จเลยนะครับอ่ะโอเคครับผม
ใช่
เอาครับท่านผู้ชมนี่ก็ใกล้จะสุกแล้วนะครับ
มันสุกแล้วแหละ
ใช่
เราต้องเอาขึ้นละ
ปักไม้สั้นไปหน่อยใช้ไม้ตะเกียบนะครับตะเกียบสั้นไปหน่อยไม่เป็นไร นี่ เดี๋ยวเราก็พอประมาณพอแล้วเราก็ไปแกะเนื้อกัน
ไปขึ้นแล้วเอาขึ้นเลยทำไมแล้วไฟแรงด้วย
พอแล้ว ร้อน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  ลาบปลาดุกวิถีชาวบ้าน
ไปค่ะไปแกะกันดีกว่า
เอาครับท่านผู้ชมขออนุญาตแกะเนื้อนะครับ แกะเนื้อกับหนังนะหอมหอม โหไปดูดิ กำลังพอดีพอดีเลยอ่ะ ไม่ต้องสุกมากเดี๋ยวพอเราไปคั่วไฟหน่อยก็สุกพอดี หอมมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขออนุญาตแกะไปเรื่อยก่อนนะครับ แกะให้ภรรยาผมก่อน โอ้ยร้อนร้อนร้อน เมนูตอนเย็นนะผมว่าอร่อยเลยนะถ้ามีแบบน้ำหวานจิบๆนะสักเป๊กนึงนะ
กับแก้มกับแกล้มฉันดี
โอ้โหกับแก้มชิ้นดีเลยครับอ่ะโอเคผม ครับท่านผู้ชม
สับให้ก้างมันแบบละเอียดเผื่อมันมีก้างติดมานะ
ใช่มันต้องมีอยู่แล้วล่ะเอาละท่านผู้ชม ผมมีหน้าที่สับนะครับขั้นตอนต่อไปจะเป็นภรรยาผมเป็นคนทำนะทั้งปรุงทั้งหั่นพวกเครื่องเคียงนะครับแล้วผมก็จะสับดูเอาก้างออกเล็กๆออก แหมฟูฟ่องน่ากินมากเลยนะท่านผู้ชมเฮ้ยได้สักเฟียบนึงนะระหว่างสับไปด้วยนะมันจะดีมากเลย
แล้วบรรยากาศตอนนี้นะทุกคน
บรรยากาศเย็นๆ
นี่ตอนนี้คือลมโชยดูดิ สอนดูดิ
ลมโชย
ลมพัดเย็นๆ
แหมมีสักเฟียบหนึ่งนะทำไปด้วยเฟียบไปด้วยแล้วก็กับแก้มชั้นดีโอ้โหท่านผู้ชมเอ้ย perfect น้ำลายไหลเลย เอาครับท่านผู้ชมมาดูภรรยาผมทำลาบปลาดุกกันนะครับนะ
เอาปลาดุกที่เราย่างไว้แล้วก็ที่เราหาไว้นะทุกคนสดๆของสดๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่อร่อยนะสันนะ
ใช่ ใช่
ใส่ไปเลย
ขนาดอยู่ตรงนี้ได้กลิ่นมะนาวเลย
ยังไม่ได้บีบเลย
ไม่หมายถึงที่สันปอกไว้มันหอมมาก
นี่ <laughs> ของนัวปรุงรสไปเลย ใส่เยอะ เอ้ยใส่หลายแซ่บหลายนะ ใส่หลายแซ่บหลาย เพิ่มอะไรอีก โอ้ได้เค็ม
บรรยากาศชิวๆพริกป่น
เอาเยอะไหม
พอประมาณ
มันต้องแซ่บสิ
แล้วแต่ กินอร่อยอะลำบากนู่นเลยท้องลำบากข้างล่าง
กินปากลำบาก เอ้ยกินปากลำบาก คลุกเคล้าให้มันเข้ากันนะคะ กบว่ามันยังไม่แซ่บ
ต้องมีผงปรุงรสหน่อยแล้วเนี่ย เสียดายน้ำหวานไม่ได้เอาลงมาเดี๋ยวทำเสร็จกินพักนึงนะครับไปนั่งกินกับเพื่อนๆนะครับท่านผู้ชม ตั้งวงกินน้ำหวานกันหน่อยพักท่านผู้ชมเอ้ยนึกถึงมะนาวเลยนะ
นี่
ดูบีบไป มะนาวมีความเปรี้ยวหอมเข้ากับยำมาก ลาบปลาดุก
จะกินปลาดุกหรือจะกินมะนาวคะ
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
แล้วก็ชุบทำไปก่อนเราค่อยชิมทีหลัง แต่พูดถึงนะถ้าเราไปกับแก้มมันต้องแซ่บ ขอใส่พริกอีก
กลิ่นหอมแม่นี่แหละ ท่านผู้ชมคิดดูดิ นี่แหละชีวิตบ้านๆสไตล์มิตรสันกับภรรยาอย่าลืมนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะช่องภรรยาผมก็จะเป็นสายทำกับข้าวด้วยนะครับก็ไปติดตามกันได้นะ
แซ่บ กับข้าวแซ่บๆตกปลาด้วยแล้วก็เอาปลาที่ตกได้มาทำเมนู
นี่ ใช่ ใช่ เพจ Facebook ภรรยาผมก็นี่เลย KobSan KobSan Channel เข้าไปติดตามกันได้นะ
เพิ่งเริ่มทำนะคะฝากติดตามด้วยนะคะเพิ่งเริ่มทำ
อนาคตภรรยาผมก็จะขับเรือไปตกปลาเองทำข้าวบนเรืออะไรประมาณนี้ทำข้าวที่บ้าน
อาจ จะพูดไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่ยำเก่ง ทำกับข้าวเก่งนะคะ
ที่ใส่หน้าอะไรเนี่ย
ฮะ
ใส่อะไรเนี่ย
ตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้
ตะไคร้
ใส่ตะไคร้นะคะไปอีกใส่ไปเยอะๆ
ซอยที
ใส่เยอะก็อร่อยอันนี้ก็เป็นหอมแดงมือไปเลยค่ะ
ใช่
จกเข้าไป
มือมันเป็นที่อร่อย
อันนี้เป็นมะกรูดนะคะซอยไว้
มะกรูดมะกรูด ท่านผู้ชมอย่าว่านะครับถ้าเห็นมาซอยอย่างนี้แสดงผมเป็นคนซอยนะครับมันจะติดทีหน่อยนะครับ
ซอยไม่ได้เรื่องเลย <laughs> อ้าวคลุกคลุกคลุก คลุกคลุกคลุกนะคะนี
เสียดายน้ำหวานมาท่านผู้ชมนะท่านผู้ชม
่
อันนี้คือบรรยากาศยามเย็นนะครับเนี่ยแหละคือสไตล์มิสเตอร์สันผมก็ทำกับภรรยากินประจำแบบนี้แหละ แล้วก็ออกไปตกปลาตกกุ้งงมกุ้งอะไรประมาณนี้ผมสไตล์ผมวันๆก็มีอย่างเงี้ยแหละ
เดี๋ยวเราคลุกเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ข้าวคั่วแล้วก็ใส่ผักกันเลย ชิมก่อนไหมสัน
ลองชิม
กลืนน้ำลายละ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวใส่ข้าวคั่วกันนะคะมาเข้าดูใกล้ๆค่ะ ข้าวคั่ว เวลาที่เราทำเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า รสชาติเราเองอะไรเราเองนี่มันน่าจะแซ่บน่าดูเลยทุกคน เดี๋ยวอันนี้ใส่ที่หลัง สาระแหน่นะคะสาระแหน่นะคะสาระแหน่อะไรอย่างเงี้ย น่ากินปะ
น่ากินเอาครับท่านผู้ชมตอนนี้เราคนเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูเราจัดจานกันดีกว่า
ใส่ไปด้วยใครชอบเผ็ดก็ใส่ไป เพื่อความ
เพื่อความนัวเดี๋ยวมาดู
ถ้ามีลูกโดดนะแหลมเลยอะ
ตอนจัดจานนะมาดูผมชิมกันดิว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ไป
และแล้วก็เสร็จแล้วนะครับลาบปลาดุกนะครับกว่าจะได้กินนะครับคือน้ำลายไปหลายอึกเลยท่านผู้ชมเอ้ยท่านผู้ชมดูนี่ครับ ลาบปลาดุกเป็นปลาที่หาได้ด้วยตัวเอง ภรรยาเป็นคนทำ จะพลาดฝีมือนี้ได้ไงครับ หอมข้าวคั่วหอมมะนาวมาก
เป็นไง
นัวมากเลยนัว
อร่อย
อร่อยจริงมันด้วย ขออนุญาตนะครับผมชอบกินแบบเนี้ย ทำไมนัวหอมมากเลยอะ นัวมาก จี๊ดจ๊าดท่านผู้ชม ขออนุญาตนะครับ
โคโลโคโลให้เข้ากันแล้วเราก็หมับเขาให้ เป็นไงที่รัก ที่รักแก้วนี้สักลูกหนึ่งดิ โชว์หน่อยดิ
ไม่เอาไม่ชอบ
<laughs>
เผ็ด
เป็นไง
ว่าอธิบายไม่ถูกเพราะเต็มคำอยู่ หอมมากจริงกบ
อร่อยอร่อย
อร่อย ละมุนมากเลยท่านผู้ชม พอดีเลย นี่ครับ คือชีวิตสไตล์ของมิสเตอร์สัน ใช้ชีวิตแบบบ้านๆออกไปจับหาปลา ด้วยน้ำพักน้ำแรงตัวเอง มาทำกับข้าวกินกับภรรยาสองคนมันคือรสชาติชีวิตที่แท้จริงนะครับการเป็นคู่กันเนี่ย มันต้องสไตล์แบบนี้ครับ เราหาภรรยาทำ ประมาณนี้ก็ชื่นใจแล้วครับ
เออ
หายเหนื่อยเลยจริงๆก็คือเราตกปลาวันนี้เหนื่อยเนี่ยโหได้กินของอร่อยน้ำพักน้ำแรง
ก่อนจะถ่ายคลิปยังจะตีกันอยู่เลย
น้ำพักน้ำแรงของ เรามันต้องแบบ
ไหนกินเอากินชิมเลยอร่อยก็ต้องกินเยอะๆเผ็ดไหมพอดีปะ
สู้ ลืมเลยข้าวเหนียว ไม่เป็นไร
เอาปะ
ไม่เป็นไร ข้าวเหนียวไม่ต้องแล้วเดี๋ยว
เป็นกับแกล้มชั้นดีอะไรเงี้ยเนี่ย
ถ้ากินข้าวเหนียวมันอิ่มง่าย
อ่า
ลองกินกลับไปเยอะ มีคนบอกว่าอย่าไปกินข้าวเหนียวเยอะ ท่านผู้ชม
กินว่าข้าวของอร่อยจะจัดแต่เราจะพูดไม่ค่อยออก
ใช่
มันจะกินแล้วมันจะฟิน
คือมันละมุนนะเปรี้ยวพอดีพอดีเค็มพอดีพอดีอ่ะหอมงาหอมเอ้ยหอมนะข้าวคั่ว เครื่องเคียงก็ใส่พอดี เอาครับท่านผู้ชม เป็นไงครับ นี่ครับลาบปลาดุกสีมือภรรยาผมนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์ให้น้องหน่อยนะครับอันนี้คือวิถีชาวบ้านแบบสไตล์มิสสัน ครับแล้วก็ใครที่ชอบ ดูวิธีการทำอาหาร ฝากติดตามเพจภรรยาผมด้วยนี่เลยครับ Facebook นี้หรือว่าเพจนี้นะครับพิมพ์ที่ Facebook ก็ได้ว่า KobSan KobSan Channel ใครที่ชอบแบบสไตล์อาหารแบบบ้านๆออกไปหาวัตถุดิบเองมาทำเองอนาคตผมไม่ต้องไปแล้วภรรยาผมไปออกไปตกเองแล้วผมมานั่งรอกินอย่างนี้ดีกว่านะไม่ต้องเหนื่อยด้วยอ่ะท่านผู้ชมนะครับขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ขอขอบคุณมากจริงทุกหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้น้องถ่ายทำคลิปอีกต่อไปนะครับวันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับผมเดี๋ยวผมต้องรีบกินข้าวกับภรรยา2คนมันจะอร่อยยิ่งกว่านี้นะครับข้าวร้อนๆขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ก่อนลาดู ฟินเวอร์